สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดี เอฟ ซี นะครับผม อ่ามีมีรถเกี่ยวมาแล้วนะครับโอ้ยฝนลิ่นพายุเขาครับฝนตกฝนลิ่นนะครับผม อ่ากำลังจะมีเข้ามาอีกนะครับทั้งเก้าสามทั้งเจ็ดศูนย์ได้พี่น้องได้ผู้ใดที่หารถเกี่ยวมือสองนะครับกำลังเข้ามาแล้วนะครับผมมีเวลาแค่หนึ่งเดือนนะครับภายในเดือนกันยายนนี่ต้องได้รถแล้วนะครับต้องเฝ้าจองไว้นะครับถ้าไปจองกลางเดือนกันยายนนี่บ่ท่านเกี่ยวเขานะครับผมบอกเลยว่าบ่ท่านเกี่ยวเขานะครับต้องเฝ้าจองตั้งแต่ตอนนี้นะครับ อ่าต้องเฝ้าจองตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับผม ภายในเดือนกันยายนนี่ต้องได้รถนะครับเนาะถึงจังกี่ท่านเกี่ยวเขานะครับอันนี้แนะนำนะครับผมอ่าวันนี้ขั้นนี้นะครับยกตัวอย่างขั้นนี้รถปีสองห้าหกห้าครับ หนึ่งพันแปดร้อย ชั่วโมงนะครับ ราคานะครับราคาเงินสด แปดแสนสองหมื่น บาทครับ อันนี้สภาพเดิมนะ แปดแสนสองหมื่น นี่คือปรับสภาพให้ไม่เบิดนะครับผมอ่าปรับสภาพให้ไม่เบิดพร้อมใช้งานเลยนะครับ สีสันเอียงเขาพ่นให้ไม่เบิดครับระบบอ่าการใช้งานต่างๆก็คือ เปลี่ยนให้พร้อมใช้งานเลยนะครับผมเก็บสีเก็บรายละเอียดให้ใหม่พร้อมใช้งานตรวจเช็คให้ เรียบร้อยนะครับ อันนี้รถหัวกะมาครับว่าท่านได้ล่างแล้วซ้ำนะครับผม อ่าแต่ว่าเจ็ดสิบก็จะมีเข้ามาอีกครับ เจ็ด M อ่า ดี ซี เจ็ดสิบก็อยู่ประมาณหกแสนนะครับ ดี ซี เจ็ดสิบราคาอยู่ประมาณหกแสนดาวกับประมาณสองแสนบวกลบนะครับสองแสนบวกลบมันถือกับประมาณดาวแสนปลายแสนปลายแสนเจ็ดแสนแปดนะครับเป็นดาวถึกแน่นะครับผมแต่ว่าหลักๆก็อยู่สอง สองแสนบวกลบเนี่ยแล้วแต่ขั้นนะครับราคาก็อยู่ประมาณหกแสนนี่แหละนะครับสำหรับ ดี ซี เจ็ดสิบเด้ออันนี้ ดี ซี เก้าสิบสามนะครับผ่อนจังไดนะครับมันจะผ่อนไล่หกเดือนนะครับบ่มีรายปีรายหกเดือนนะครับงวดย่อยเดือนละ สองพัน นะนะงวดปีของ ดี ซี เก้าสิบสามนี่งวดปีอยู่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับ งวดปี หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น งวดย่อย สองพัน นะครับ อ่ามันงวดปีงวดหกเดือนเท่านั้นครับงวดหกเดือน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับหกเดือนจ่ายงวดใหญ่หกเดือนจ่ายงวดใหญ่นะครับแล้วก็มีงวดย่อยสลับไปนะครับ อ่า แต่ถ้าเป็นเจ็ดสิบกับงวดงวดงวดหกเดือนอยู่ประมาณ แปดหมื่น ครับ แปดหมื่นห้า แปดหมื่นเก้า นะครับ แปดหมื่นห้า แปดหมื่นเก้า ประมาณนี้แต่ว่าตัว ดี ซี เก้าสิบสามนี่อยู่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับ อ่าผู้ใดสนใจก็สอบถามนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเพราะว่ารถเข้ามาว่าท่านเบิดครับกำลังทยอยเข้ามาตัวนี้เข้ามาขั้นแรกนะครับมื้อนี้ก็จะมีเข้ามาอีกนะครับจะมีทั้งเจ็ดสิบทั้งเก้าสิบสามนะครับทยอยเข้ามาตอนนี้ราคาก็มีแล้วนะครับราคามีแล้วแต่แต่รถเนี่ยเข้ามาบ่ทันได้ฮอดนะครับผู้ใดสนใจจองก็จองล่วงหน้าได้เลยก็ได้นะครับผม เพราะว่ามีรายละเอียดเบิดนะครับรถปีใดชั่วโมงทำงานเท่าใดแล้วก็เอามาก็เฮ็ดให้ใหม่เบิดทุกคันนะครับเฮ็ดให้ใหม่คือกันเบิดทุกคันนะครับผม จองแล้วปรับสภาพให้ใหม่พร้อมใช้งานนะครับ อ่าสนใจสอบถามเข้ามาได้เลยครับศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม สี่ สามครับศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม สี่ สามนะครับเด้อ แอดไลน์ได้ครับโทรเข้ามาได้นะครับผมเขามาเบิ่งอยู่ร้านก็ได้ครับอยู่ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับโทรเข้ามานัดได้เลยนะครับผม อ่าขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับผู้ใดสนใจรุ่นใดก็จัง โทรเข้ามาสอบถามคอมเมนต์เข้ามานะครับ อ่าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ